ต่อ กินข้าวกับอะไร มาเล่นกันน้อง มาเล่นกัน น้องมาเล่นกัน คีบตุ๊กตา คีบตุ๊กตาสอง คีบตุ๊กตาเวอร์ชันสองเนี่ย
ไม่ใช่เลย
มันมีเวอร์ชันหนึ่งไงที่เล่นอ่ะ นี่ มาแล้วมา <laughs> ไม่คิดอยากจะอ่าน อ๋อ มีโบนัส มีเงินต้องไป ต้องเงินเล่นใช่ไหม
ไม่ใช่
ก็เขาบอกค่ะเดี๋ยวเราก็กดคอมบอมโอเคแล้วก็
เหมือนเหมือนสีเขียว
ย้าย โอเค อ๋อ ก็มีรางวัลให้สะสม โอเค
โอเคครับโอเคครับโอเค
โอเคเดี๋ยวเราจะไป
นี่ครับอันนี้
เดี๋ยวมันกระตุก
ตาจุก
โอเค คีบไม่ได้หรือไม่
ขีบได้ครับ
คีบได้เป็นแองกี้เบิร์ดโอเค อ่าโอเค ได้สิบดาว อ่าน้องอยากได้
ได้ตัวลิงครับ
ลิงนี่นะ
อือฮึ
ลิงตัวสีฟ้าๆนะคะ โอเค แล้วก็คีบลิงเลย ว้าว ไม่ได้ ได้ดาวเนาะ โอเค อูได้สองอ้าว อุตส่าห์ดีใจนึกว่าได้สองอัน โอเค ได้ลิงแล้วนะคะ ตามความคาดหมายว้าว โอเค ต่อไปตาเรา เราอยากได้มาเนี่ย ตัวสีชมพูเนี่ย อยู่ข้างเนี่ย โอเค ตัวนี้แหละ อยากได้ น่ารักดี ได้แล้ว อ่ะ ต่อไปตัวไหน
เอาตัวที่ อะไรอะ อะไรอะ
เอาตัวไหน
เอาตัว นี้
อ่า ตัวสีเหลืองที่หล่นมาใหม่
อะไรอะ อะไรอะอะไรอะ
นี่ตัวนี้
ตาเล็ก ตาเล็ก
อ่า ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ตาเล็ก
ไป อุ้ยอุ้ยอย่าหล่นทับอย่าหล่นทับ
ตาเล็ก
ดูดิจะจับได้ไหม
จับ จับจับ
ดูนะ ดูนะจะจับได้เปล่า ว่าไม่ได้อด
กดอะไรอ่ะ
ได้เลเวลสอง
โอเค แหวน
อุ๊ย ลืมไปไม่ได้เปิดเสียง เอาละคีบได้หรือไม่ได้ไม่ได้ ตัวนี้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อไปตาเราเราขอตัวหมา หมาหรือเปล่าไม่รู้ตัว น่ารักดี โอเคแล้วก็ได้ เอาตัวไหน
ตัว นี้
สีเขียวข้างบนนะ ตัวอะไรก็รู้มองไม่ออก เย่ได้แล้ว ต่อไปเรา เราขอ เราขอริมสุดเลยสีเขียว ตัวนี้ ได้หรือไม่ได้ ได้ น้องเอาตัวไหน
ตัวนี้
สีน้ำเงิน อันนี้นะ สีน้ำเงิน อู้ มี Angry Bird หล่นมาด้วย อุ้ยมีหล่นมาเพียบเลย ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ๋อ
ต้องได้ตีนี้
โอ้ ได้ ticket ตั๋ว
ต้องอยากไล่
อยากได้ไหน ตัวนี้เนาะ
อันนี้
ว่าขี่ไม่โดน
ไปโดน
ขี่โดน
โดนแน่
ต่อไป กระตุก level up เร็วมาก ต่อไปตาเราเอา Angry Bird ใส่แว่น ตัวไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้ ว้า โอเค Angry Bird ใส่แว่น ตอนนี้ได้แน่เลย ถ้าเราขยับลงมา
น้องตังน้องเอาอันนี้
อันไหน
เอา
เอาลิง
เอาดิง
ลิง ลิงนะคะ ที่อยู่ตรงหน้าตัวนี้เลยลิง ได้พอดีเป๊ะเลย อ่าคีบโดน
คีบโรนอันนี้
ลิง
อันนี้นี่
ได้แล้ว
โอเค
เดี๋ยวตาเรา เราก็ขอสีเขียวจำมั่มนี่เลย อยู่ใกล้ๆกับนกสีเหลือง
โอเค
น่ารักมาก ต่อไปตาน้องเอาไหนสีเขียว
เอา สีเขียวครับ
เอาตัวสีเหลืองเขาเรียกว่าตัวสีเหลืองที่แกจิ้มมา
เอา
ตัวไหนเอาดีๆ
สีนี้
เอานกนะคะ คล้ายๆทวิตตี้ ตัวสีเหลืองๆ คีบลงไปเลย อยากเปลี่ยนตัวไหม อด อดเลย
เอออะไรอ่ะ
อด อดตัวสีเหลือง level up อีกแล้ว อดตัวสีเหลือง ได้ตัวสีแดงมาแทนเอ้ยสีน้ำตาล อ่ะให้เลือกตัวเอาตัวไหน
ตัวนี้
เอายังจะเอาตัวเดิม ไม่เป็นไรได้แล้วเย่ ได้แล้ว
เย้
ครบแล้ว
ครบแล้ว
ได้ถ้วยรางวัลคอมโบ โอเคเราก็ได้ถ้วยรางวัลแล้วนะ กลับ ต่อไปตาเราเอาไหนดี เอาตัวนี้ เย่ได้พอดีเลย ไม่ได้ขอสีม่วง นี่ตัวนี้ อด เย่ได้แล้ว เอาตัวไหน
ตัวนี้
ตัวสีเขียวที่หล่นมาใหม่
ไม่
ว่าไม่ได้
ได้ บอกเอาสีเขียวไง
อ้าวตังหมด
หมดโอ้
เอาละบายบายตังหมด
ยแพ้แล้ว